ก่อนอื่นไลฟ์นี้หนูอยากจะบอกว่าเป็นไลฟ์ที่หนูอยากจะขอบคุณ คือตอนนี้หนูอยู่คนเดียวในในในโรงเรือนนะครับ หนูสามารถถอดแมสได้ เนี่ยนะ หนูอยู่ในโรงเรือนคนเดียวนะครับ และหนูก็ ถอดแมสได้ คือก่อนอื่น นะครับไลฟ์เนี้ยอยากจะเป็นการขอบคุณนะครับ แล้วก็พูดถึง เรื่องราวนะฮะที่เกิดขึ้นสักนิดหนึ่ง นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่หนูรู้ว่า ใครรักเรา จริงๆแล้วไม่ได้อยากร้องไห้นะ คือตอนนี้หนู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 หายแล้วนะครับ ตอนนี้หนูหายแล้ว ขอบคุณ ก่อนอื่นขอบคุณทุกทุกกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็น วงการแคคตัสนะครับ หรือว่าพี่ๆที่รู้จัก นะครับ รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี นะครับ บางทีเขาส่งข้อความมาทาง inbox ส่งข้อความมา อ่า หนูได้เห็น หนูได้รับรู้หมดนะครับ แต่บางทีหนูอาจจะตอบใครบ้าง ไม่ตอบใครบ้างก็กราบขอโทษ เพราะช่วงแรกๆเนี่ยมันเป็นช่วงที่ อันตราย นะครับ ตอนนี้หนูหายแล้วนะครับ หนูกลับมาเก็บตัวนะครับ อยู่ที่สวน อีก ขั้นต่ำสิบวันนะครับ ตามที่ตามที่คุณหมอแนะนำนะครับ แล้วก็ ก่อนอื่นไลฟ์เนี่ยอยากจะเป็นเป็นการขอบคุณ นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบคุณทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ บางคนห่างหายกันไปเป็นสิบกว่าปี พอเขารู้ว่าเราเราเป็น พอเขารู้ว่าเราได้รับเชื้อโควิดนะครับ เป็นโควิดเขาก็เขาก็มีความห่วงใย นะครับไม่ว่าจะเป็นครูที่โรงเรียนเก่า เพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมาสิบกว่าปีหรือยี่สิบกว่าปี พี่ๆในวงการที่เคยร่วมงานกันมาสิบกว่าปีแล้วไม่ได้เจอกัน ทุกทุกข้อความที่ส่งเข้ามา หนูได้รับรู้นะครับหนูได้หนูได้ รู้อะว่าว่าเออ เวลาคนเราจะตายเนี่ย มีใครบ้างที่ที่เขาคิดถึงเรามีใครบ้างที่เขาห่วงเรามีใครบ้างที่เขาคิดว่า เรายังอยู่ในความทรงจำเขา แค่นั้นเองนะครับก่อนอื่นขอบคุณ ขอบคุณอาต๋อยนะครับขอบคุณพี่ยุทธ ขอบคุณ มันมีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะมากมายนะฮะที่หนูไม่ได้เอ่ยชื่อพี่ซุป พี่ซุปนะฮะรายการซุปเปอร์เทนนะครับหรือว่าจะเป็น พี่บอล นะครับ ชมพู่อารยานี้หนูอยากจะบอกว่า คือพอพูดถึงมันแล้วก็เออขออนุญาตพูด คือพอพูดถึงย่าแล้วก็น้ำตาไหลทุกครั้ง คือชมพู่อารยาเนี่ย ต้องบอกกันว่าเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ เซนซิทีฟแล้วก็ ไม่เคยคือหนูเคยร่วมงานกับกับชมพู่นะครับเราสนิทกันเราเป็นรุ่นเดียวกันนะครับตั้งแต่ชมพู่ยังไม่มีแฟนจนชมพู่มีลูก น้องสายฟ้าน้องพายุ นะครับ พอมันรู้ว่าหนูติดเออพอเขารู้ว่าหนู พอเขารู้ว่าหนูติดเชื้อโควิดนะครับ มันก็พยายามจะเออเขาก็พยายามจะโทรหาหนู แล้วก็ ก็ได้คุยกัน บอกว่าเออก็ก็กำลังได้รับการรักษาก็คุยกัน มันบอกว่าเดี๋ยวกูส่งเออเขาบอกว่าเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาส่งยา ยาจีนมาให้เพราะว่ามันมีคนที่เป็นแล้วพอกินยาจีนเออคือ แว็บแรกหนูไม่ได้รู้สึกว่า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับพี่หนุ่มสายันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับแว็บแรกหนูไม่ได้คิดว่า เฮ้ย กูต้องหายกูต้องรอดหรือว่าอะไรหนูไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่แว็บแรกที่ที่ ย่ามัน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 โทรเข้ามาแล้วรู้สึกว่า ถามว่าชมพู่อารยา เขาก็เป็นคนเขาเป็นคนดัง นะครับโอเคอาจจะเคยร่วมงานกัน อาจจะเป็นเพื่อนกันเคยสนิทเคยสนมกันแต่ว่า ก็ตั้ง ล่าสุดเนี่ยตั้งแต่เขาท้องเนี่ยหนูก็ไม่เคยเคยตอนท้องเอาขนมไปให้กินนะครับแล้วก็ไม่เคยติดต่อกันอีกเลย ทั้งในไอจีทั้งเบอร์โทรเบอร์โทรไม่เคย นะครับ ย่ามันโทรมาหามึงเป็นไงบ้างบอกเออก็ก็ได้รับเชื้อก็คุยกันบ้างนิดหน่อยแล้วก็บอก เออเดี๋ยวกูส่งยาจีนไปให้นะเดี๋ยวกูนี่นะนี่นี่นะนะความรู้สึกแรกรู้สึกว่า เราเป็นตลก ซึ่งแบบเอาตรงๆก็กระจอกกระจอกธรรมดาคนนึงอ่ะ มันไม่มีความจำเป็นอะไรที่ชมพู่อารยาซึ่งซึ่ง นะฮะ เขาเขาก็ คือเขาเขาเป็นเขาก็เป็นดาราดังอะ แล้วมันก็มันก็รวยอะเอาพูดตรงๆถูกไหม คือด้วยวิถีชีวิตเนี่ยมันไม่ต้องมาใส่ใจอะไรเรากับเราก็ได้ ถูกไหมถ้าสมมติหนูจะเป็นจะตายหรือจะอะไรกันไปมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องคนอย่างชมพู่อารยาจะต้องมามาสนใจกับตลก กระจอกกระจอกคนหนึ่ง แต่ด้วยความที่เราเคยสนิทกัน เคยไปทำงานคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดด้วยกันเคยเล่นหนังกันมาหลายเรื่องเคย ปรับสารทุกข์สุขดิบเคยคุยเรื่องความในใจอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบว่าเออวันหนึ่ง วันหนึ่งเราเรารู้เลยว่าเวลาเราจะตายเนี่ย ใครที่เขารักเราจริงพี่ยอดโทรมาพี่โน้ตโทรมาพี่โน้ตพี่ยอดระลึก พี่โน้ตโทรมาทุกคนแต่ละคนที่หนูไม่เคยเจอเป็นสิบปี โทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้างพยายามติดต่อ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆวงการดาราทุกคนนะครับที่ที่ ที่เป็นห่วงนะครับพอลงไอจีไปทุกคน ทุกคนแท็กกันมาในไอจีหนูไม่ได้เล่นไอจีมาเป็นปี นะครับ ทุกคนทุกคนส่งกำลังใจมาทางไอจีทุกคนส่งกำลังใจมาทาง เฟซบุ๊ก ขอบคุณจากหัวใจจริงๆหนูขอบคุณพี่ๆน้องๆดาราทุกคนที่เคยร่วมงานกับกับพี่กับหนู กับน้องนะครับแล้วก็ รู้สึกว่า เออเวลาเราเราจะตายเนี่ยอยู่ในห้วงโมเมนต์ที่แบบวงเวียนชีวิตที่แบบ ห้าสิบห้าสิบ เข้าได้เข้าเข็มระหว่างแบบรอดกับไม่รอดเนี่ย เรารู้เลยว่า ใครที่เขารักเรา คือด้วยด้วยพื้นฐานของหนูเนี่ยหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปงานนู้นงานนี้งาน คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ไปใครแต่งใครอะไรเงี้ยแต่ถ้าเอองานงาน งานแบบว่า งานงานดำหรือว่างานแบบเสียชีวิตอะไรเงี้ยจะไปแต่ว่าถ้างานมงคลรื่นเริงแต่งงานหรืออะไรเงี้ยหนูไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เข้าสังคมอะครับเพราะหนูเป็นคนไม่ค่อยชอบ คนเยอะๆนะครับ แต่ว่า ก็มีพี่ๆน้องๆนะครับ อ่าในวงการนะครับใน ไอ จี หนูขอบคุณทุกๆคนจริงขอบคุณขอบคุณมากๆนะฮะ รู้เลยว่า นะฮะ คือคืออยากจะบอกว่าหนูเห็นนะครับเห็นทุกข้อความ นะครับขอบคุณจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงว่าคำว่าขอบคุณ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ หนูเนี่ยอย่างเดียวเลยที่หนูพอหนูเป็นปุ๊บเนี่ย หนูห่วงคือหนูห่วงแม่ ก็โชคดีที่หนูเข้าไปหาแม่แต่หนูไม่ได้กอดแม่หนูเข้าไม่ได้ไม่คือรักษาระยะห่างอยู่แล้วหนูเป็นคนที่ค่อนข้างที่บอกว่า ถ้าใครรู้รู้รู้จักหนูดีนะครับจะเป็นรู้ว่าหนูนี่เป็นคนที่แบบว่าโคตรแบบ โคตรคลีนอ่ะโคตรไม่ไปไหนแล้วไปไหนกับใครอะไรยังไงหนูแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าทุกคนมันพลาดกันบ้างมันมีมันมีคำว่าพลาดนะครับแต่ไม่เป็นไรไม่มีอยากไม่อยากให้ใคร ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นถูกไหมครับในเมื่อพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ หนูห่วงมากที่สุดคือห่วงแม่ตอนแรกเนี่ยหนูห่วงแม่ว่า แต่เราก็มั่นใจว่าเราไม่ได้เข้าไปกอดแม่นะครับแล้วหนูเข้าไปหาแม่ทุกครั้งหนูใส่แมสสองชั้นทุกครั้ง เพราะว่าหนูไปทำงานข้างนอกมานู่นนั่นแล้วหนูบอกแม่บอกแม่ ตอนเนี้ย มันหนักนะ หนูขอร้องว่าแม่อย่าออกนอกบ้านแม่จะเอาอะไรแม่บอกลูกเดี๋ยวลูกจัดการให้ ตอนเนี้ยโอเควันนี้ก็ยังแอบแอบดีใจนิดนึงที่ลงมาเหลือ แปดพัน คน แต่เราคิดดูดิว่ามันมันติด เก้าพัน คนมากี่วันแล้ว เรา จะมีใครเคยคิดไหมว่าวันหนึ่ง โรคระบาดมันจะมันจะมาหาคนไทยแล้วคนไทยจะ ตายวันหนึ่งเก้าสิบกว่าคนแปดสิบกว่าคนติดเพิ่มวันละ เก้าพัน คนไม่มีใครคิด แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราต้องอยู่กับมันให้ได้ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปอย่างที่พิยุทธเคยบอกนะครับ เอ่อหนูอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดทุกๆคนนะครับต้องกราบขอโทษจริงๆแต่ทุกความรักความห่วงใยที่ส่งมาให้กับหนูนะครับหนูได้รับ นะครับแล้วหนูถ้าหนูมีโอกาสหนูจะตอบแทน ทุกคนคืนนะครับไม่ว่าจะหนูหนูเอ่ยชื่อหนูเอ่ยชื่อไม่หมดจริงๆนะครับอันนี้คือแค่รู้สึกว่า อยากมาขอบคุณสำหรับไลฟ์นี้นะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆในวงการบันเทิงขอบคุณ เอ่อ ดาราทุกคนน้องๆพี่ๆพี่ป้าน้าอาทุกคนที่ส่งมาทางข้อความขอบคุณพี่น้อง เอ่อที่เป็นแฟน แฟนตลกนะครับแฟนหนัง แฟนละคร แฟน อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ส่งข้อความมาหายดีหายดีหรือยังขอให้หายนะขอให้พระคุ้มครองขอให้โชคดีนะ หนูได้เห็นทุกข้อความนะครับแต่หนูอาจจะไม่ได้ตอบกลับทุกข้อความต้องกราบขอโทษนะครับไลฟ์นี้อยากจะให้เป็นเป็นการขอบคุณ นะฮะขอบคุณทุกๆคนที่มอบความรักความห่วงใยความเมตตาให้กับหนูนะครับ บางคนส่งของมาให้ที่ที่ห้องนะครับ คือหนูอยากจะบอกว่าหนูได้รับรู้ทุกอย่างที่ที่ ที่ทุกคนส่งมาให้นะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆในวงการแคคตัสนะครับ อาจจะเจอเจอเคยเจอบ้างก็ดีไม่เคยเจอก็ดีนะครับ คิดว่าเราอยู่วงการเดียวกันทุกๆคนทุกกำลังใจบางทีหนู ระหว่างที่หนูรักษาตัวเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นหนูก็เข้าไปดูไลฟ์นู้นไลฟ์นี้ทุกคนเห็นหนูเข้าไปทุกคนก็ ทุกคนก็ก็บอกว่าหายหายยังหายยังหายยังวันนี้นะครับไลฟ์นี้ เป็น เป็นการขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคน นะครับขอบคุณทุกคนที่เคยเดินเข้ามาในชีวิตหนู ไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานไม่ว่าจะเป็นอาจจะรู้จักก็ดีหรือไม่รู้จักก็ดี หรือคนที่อาจจะเคยชอบหรือคนอาจจะเคยเกลียดอะไรก็แล้วแต่นะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ส่งมาให้หนูนะครับหนูได้รับนะครับแล้วหนูก็ หนูรู้ดีครับว่ามันมันทรมาน มันทรมานมันทรมานมากนะครับกับความรู้สึกของตัวเอง นะครับแล้วก็หนูสัญญานะครับ ในไลฟ์นี้ หนูสัญญากับทุกๆคนนะครับ ก่อนที่หนูจะจาก โลกนี้ไป นะครับก่อนที่หนูจะจากแผ่นดินนี้ไป หนูสัญญาว่าหนูจะทำอะไรเพื่อสังคม ทำอะไรเพื่อคนไทยหนูไม่ได้พูดเพื่อให้ดูดีนะ หนูไม่ได้พูดเพื่อมาไม่ต้องมาชื่นชมหนูไม่ต้องมาอะไรกับหนูนะครับ แต่แต่หนูเชื่อนะครับว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอ หนูเคยคิดว่า คนที่เขาลำบาก กับบางครอบครัวที่ต้องสูญเสีย เราโชคดี หนูโชคดีที่หนู ที่หนูมายืนตรงนี้ หนูโชคดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนเมตตา ถ้าหนูยังเป็นลูกชาวนา ถ้าหนูยังเป็นคนจนๆที่ ที่ไม่มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ หนูเชื่อว่าหนูคงตาย หนูสัญญาตรงนี้ว่า วันหนึ่ง หนูจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อสังคม อยากทำให้คนที่เขาไม่มีโอกาส เขาได้รับโอกาส ก็ ท้ายคลิปนี้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจาก อยากจะ บอกทุกคนว่า ทุกคนต้องรอดทุกคนต้องสู้ไปด้วยกัน มันยังมีความลำบากทุกหย่อมย่า มันยังมี คนที่คอย คอยความช่วยเหลือ ในทุกๆที่ หนูโชคดีที่หนูมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาหนูโชคดีที่หนูมายืนตรงนี้ แต่หนูรู้สึกว่ามันมีหลายๆคนที่ไม่ได้โชคดีแบบเรา เขาต้องสูญเสีย ขอให้ทุกคนที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่ ดูแลตัวเองดีๆ นะครับอย่าประมาทกับมัน เราเกิดไม่ทันสงครามโลกครั้งที่สองครับ แต่นี่มันคือสงคราม โรคภัยไข้เจ็บที่ที่เราต้อง เราต้องเจอกับมัน หวังว่าทุกคนจะผ่านไปได้ด้วยดี เราต้องรอดเราต้องสู้ไปด้วยกัน ไม่อยากให้มีเกิดความสูญเสียจากโรคภัยไข้เจ็บอันนี้นะครับ หนูสัญญานะครับว่าถ้าหนูมี ความสามารถที่จะช่วยอะไรได้ในอนาคตหรือ ถ้าใครอยากจะให้หนูช่วยอะไร ให้กับแผ่นดินนี้สังคมนี้ หนูอาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมายครับ แต่หนูมีกำลังกาย หนูมีสมองหนูมีวิธีคิดที่จะทำให้ ให้ท่านได้ถ้าคิดว่ามันเกิดประโยชน์กับตัว สังคมนี้ หนูยินดีนะครับ แล้วก็อยากจะฝากพี่น้องทุกคนนะครับที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่หรือว่าดูดูคลิปนี้อยู่ เราต้องผ่านไปด้วยกันครับณตอนนี้ บางคนอาจจะโทษนู้นโทษนี้หนูไม่เอางี้ดีกว่าหนูไม่ขอพูด ถึงอะไรแล้วแต่นะฮะจากการวงการเมืองอะไรหนูไม่ขอแตะหนูไม่ขอยุ่ง นะครับแต่หนูอยากจะบอกว่ามันเกิดขึ้นแล้ว พวกเราต้องสู้ พวกเราต้องผ่านไปด้วยกัน เชื่อหนูดีเราผ่านมันไปได้ ขอให้สามัคคีกัน นะเชื่อหนู มันมีเยอะแยะมากมายที่ เอานะหนูไม่อยากพูดอย่างอื่นหนูไม่อยากพูดหนูไม่อยากแตะต้องเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นหนูไม่อยากแตะต้องการกระทำมันบ่งบอกผลลัพธ์ของมันอยู่แล้ว เราไม่ได้อยู่ตรงจุดสูงสุดของชีวิตหรือเราไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุด ของที่ใด เราอาจจะอยู่ภายใต้การปกครอง เราอาจจะอยู่ต่ำกว่า แต่เชื่อนะครับเราต้องรอดไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนสามัคคีกัน แล้วก็ ดูแลกันดีๆนะครับ มันมันน่ากลัวครับโควิดมันน่ากลัว นะครับ เราเกิดไม่ทันสงครามโลกครั้งที่สองแต่นี่มันคือสงครามโรคที่เราจะต้องต่อสู้กัน ถ้ามีอะไรให้หนูช่วยได้ บอก นะครับ ก่อนที่จะจากไปก่อนที่จะตายจากแผ่นดินนี้หนูสัญญากับทุกคนว่าหนูจะทำ อะไรก็ได้ นะครับ เพื่อให้สังคมมันน่าอยู่มากขึ้น ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่รักและเมตตาหนู ไม่ว่าจะคือหนูเอ่ยชื่อไม่หมด หนูต้องบอกก่อนว่าหนูเอ่ยชื่อไม่หมดทุกคนที่ที่ที่มอบความรักความเมตตาให้กับหนูโทรศัพท์มาหาหนูไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ ทุกคนหนูเอ่ยชื่อไม่หมดหนูกราบขอโทษนะฮะแต่กราบขอบพระคุณทุกๆคนทุกกำลังใจ นะครับทุกๆข้อความบางคนไม่ได้ส่งแค่ส่งข้อความมาหนูได้เห็นหนูได้อ่านบางทีหนูน้ำตาไหล หนูยังเห็นรู้สึกว่าเออชีวิตตลก กระจอกกระจอกคนนี้คนนึงยังยังมีค่าในเมื่อยามที่มันมัน มันจะตาย เชื่อไหมครับว่าหนูนอนอยู่ในห้องคนเดียว หนูรู้เลยว่า ก่อนพี่ค่อมตายแกคิดอะไร หนูรู้เลย หนูรู้เลย ถึงบอกว่า มันโหดร้าย ทุกคนดูแลตัวเองดีๆ ถ้าแลกได้หนูไม่อยากให้มีการเกิดการสูญเสียกับครอบครัวใครเลย ดูแลตัวเองดีๆทุกคนนะครับ ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราช่วยตัวเราเอง นะครับขอทุกคนปลอดภัย ขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกความห่วงใยทุกความเมตตา ขอบคุณจริงๆนะครับไม่รู้ว่าจะพูดยังไงว่าว่าขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่รักและเมตตาหนู นะครับหนูเอ่ยชื่อไม่หมดจริงๆหนูเอ่ยชื่อได้ไม่หมดแต่หลักๆที่ที่ ที่หนูทำงานกับเขาเนี่ย นะครับทุกคนรักและเมตตาไม่ว่าจะเป็นพี่น้องในวงการไอ้แจ๊ดไอ้แจงส่งยาส่งอะไรมาให้ พี่บอลโทรมาถาม คือทุกคนเอางี้ดีกว่าหนูเอ่ยชื่อได้ไม่หมดนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็หวังว่าพวกเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน นะครับอย่าลืมนะครับทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับเราต้องผ่านมันไปได้ เราต้องผ่านมันไปได้นะครับมันโหดร้ายเพราะฉะนั้น ป้องกันดูแลตัวเองดีๆนะครับตอนนี้หนูหายแล้ว หนูก็จะกลับมากักตัวนะครับที่สวนอีกอย่างน้อยสิบวัน นะครับแล้วหลังจากนั้นจะทำงานเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆคนเป็นอย่างยิ่งกราบขอบคุณทุกกำลังใจกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา ในวงการบันเทิงนะครับกราบขอบคุณ เอ่อญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ทุกคนที่ที่โทรมาถามส่งข้อความให้กำลังใจ ทุกคนดีกว่าที่คิดถึงหนู ขอบคุณทุกคนนะครับ ด้วยความรักและห่วงใย ขอให้ทุกคนปลอดภัยและเราจะรอดไปด้วยกัน